เป็นยังไงล่ะ สยามโมทีฟบูติคโฮเท
โอ้อืมอืม
ล
อ่าถวายบังคมพระยาค่ะ
อืม ดีมากค่ะตักน้ำให้ข้ากินสักหน่อยสินะ
ครับ เอาได้เลยฮะ
ไอ้น้ำปลาไหมฮะน้ำเลี้ยงปลาจ้ะ
อืม
เอาปลาให้คุณสักตัว
เอาปลาด้วยใช่ฮะ
ไม่ได้ ปลาสดๆเนี่ยเหรอ
ใช่ล่ะค่ะ
ฮะ
คุณจึงเป็นใจไม้เส้นกรรมไม่ได้จะปล่อยให้ธรรมชาติก็อยู่กับธรรมชาติไป
<laughs> ดูแต่งตัวเหมาะกับสถานที่จังเลยอะ
ให้เกียรติสถานที่เพราะว่าที่นี่เขาแบบแต่ละมุมคือแบบน่าถ่ายรูปมาก
เก๋
ใช่ใช่
อืมใช่
ๆเนาะดูเป็นไทยๆบ้านไม้
เก๋ ใช่
ใช่
นะครับ อยู่ริมน้ำ
ชิล
คลองบางกอกน้อย
อืม
ชุมชนแถวนี้ก็จะเป็นชุมชนเก่าจริงๆ เหมือนได้มาอยู่ในแบบ
ค่ะ
ระแวกของการแบบชุมชนเก่าๆ
อืม
อืมวิถีชีวิตที่แบบเคยใช้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ
ซึมซับวิถีชีวิตอะไรเงี้ยเนาะ นั่งกินเหล้าอยู่ปากซอย
เอ๊ะ
เดินเข้ามา
อืม
<laughs> ชิลๆเป็นอีกโลกหนึ่ง
เข้ามานะ แล้วก็มีแบบสักพักก็ มีเพื่อนเล่นน้ำ
เอ
อ
เออ
เดินมา
อ
ืม
ทักทายอย่างเงี้ย
ฮะ
อืม
ฮะ
เฮ้ยก็คือมันธรรมชาติบ้างจริงๆคุณ
อ่า อ่า
ไม่อย่างที่บอกอะเข้ามาแล้วรู้สึกร่มเย็นมากเพราะว่า
ใช่โดยเฉพาะ
อ่า
เหมือนแบบอยู่บ้านตัวเอง
ธีมห้องพัก
ใช่
เออมีตั้งแปด่แบบนะ
ตางๆเป็นธีมเบญจรงค์อย่างห้องที่เราเข้าไปตอนแรกที่ไปปลุกน้องสองคนอะ
ค่ะ
ห้องธีม indigo
อ
เออนั้นก็สวย
นั่นก็เป็นหนึ่ง
ืม
มาก
ธีมมีสองเตียงมีอีกหลายห้องเลยเมื่อกี้ก็น่าจะได้ดูไฮไลท์
ใช่ ใช่
เจ๋งมาก
ไปแล้วอย่างนี้นะครับ
ขนาดในห้องนอนเรายังสามารถหามุมถ่ายรูปได้แบบเยอะมาก
อืม อ๋ อเห็นอยู่
อืม
แล้วก็คิดดูว่าถ้าคุณมาแบบปีหนึ่งใช่ป่ะมาแบบแปดครั้งก็คือสามารถขอห้องแบบไม่ซ้ำแบบได้เพราะว่าเขามีถึงแปดแบบด้วยกัน
อืม
ดี
เก๋
ขอห้องพี่ไม้
ๆ
นะฮะน่ารักมากเจ้าของนั้นด้วยอบอุ่นมากๆเลยที่นี่นะครับแล้วก็
<laughs> บอกเลย ใช่ค่ะ ใช่ต้อนรับดี
มีโอกาสได้ ต้อนรับสองหนุ่ม
น้องๆด้วย
ครับ
มีความหมั่นเคี้ยว
เพราะว่า นี่ทำงานตลอดอะเนาะเราก็พามาที่ชิลๆมา
เออ
ครับ
เติมเต็มกันบ้างยังไม่ได้พักเลย
ได้พักบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างอืมใช่
ดีดูบรรยากาศแบบเหนือเหนือดีด้วยนะความรู้สึกนะแบบเย็นๆ
ใช่
เออ
สบายๆไม้
แล้ว ผมว่ากรุงเทพอะหาไม่ค่อยได้แล้วนะ
เนาะ
ๆจริงจริง
แบบเนี้ย
ใช่
สวยมากเลย
แบบที่แบบจะดูแบบ ธรรมชาติ original
เออ
อืม
จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่คลาสสิกคลาสสิก
ใครสะดวกก็มากันได้นะคะ
ใช่ฮะ นะครับ
เชิญนะครับ
มาที่ความคอนเสิร์ตไหม
ความคอนเสิร์ตเออมีความคอนเสิร์ตคุณ
มีความคอนเสิร์ตชื่ออะไรนะ
ขอพูดชัดๆเต็มๆคอนเสิร์ตมีชื่อว่า
เอ่อ True Move H Present เอ เอฟ Virgin Fin Concert ครับ
เอฟเวอร์จินฟินคอนเสิร์ตครับ
นี่มีความจิ้นมีความฟิน
ผม อืม
ครับ
ครับ
คอนเสิร์ตเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่คะ
สิบแปดมิถุนายนนี้ครับผม
ครับ
เออ
นี่นะฮะก็อย่า
รอบเดียวเท่านั้น
ใช่เราคือเราเจอแก๊งคู่จิ้นคู่อื่นไปหมดแล้ว
รอบเดียวอย่างเดียว
อ่ะ
อันเนี้ยเป็นแก๊งสุดท้ายสองคนสุดท้ายเพราะว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุด
น้องใหม่
ที่เพิ่งออกมา
อืม
น้องเล็กน้องเล็ก
จากบ้านเมื่อปีที่แล้ว
อ่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีส่วนร่วมแล้วถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของทั้งคู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ครับก็
ตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นป่ะ
อืม
ตื่นเต้นมากอยู่แล้วได้ได้พอได้ยินได้ยินข่าวมาแบบอื้อหือ
โอ้พี่ ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่คือตอนนั้น ตอนนั้นเราแค่วีคสุดท้ายเนี่ยเราก็แค่ขึ้น
อืม
แค่ Thunder อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ค่ะ
ใช
ธรรมดาร้องแค่เพ่ลงสองเพลง
เออ
ใช่
แต่คราวนี้มันแบบคนมาเชียร์เราเยอะมากขึ้นแล้วก็แบบ
อืม เหมือนเขาตั้งใจมาเพื่อเรา
ร้องเต็มๆหลายชั่วโมงอ่ะ
เออคือแบบ
เนาะ
เออ
การอย่างตอนนั้นใช่ไหมอารมณ์มันจะเป็น
อืม
อืม
แบบเรายังอยู่ในบ้านอยู่เลยเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็ขึ้นไป
เออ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 
ครับ
บนคอนเสิร์ตแล้ว
เออ
เราก็ยังไม่ได้มีการแบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจหรือเตรียมใจไว้มากอ่ะ
ใช่ ใช่
อ่า
ครั้งนี้เป็นการเตรียมตัววางแผนของพี่ทีมงานที่แบบ
อืม
ใช่
เต็ม steam เต็มรูปแบบมาก
ยิ่งใหญ่จริง
อืม
จริง
ๆนี่เรา
เขาบอกว่า
เวอร์วัง
แบบเห็นเขาประชุม
ถือถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
อลังการ
กันหลายรอบมาก
คอนเสิร์ตที่
อืม
ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งของ เอ เอฟ
เนาะ
ใช่
ใช่
นะฮะอยากจะบอกว่าอ่าคือคู่อื่นที่เขามาเนี่ยเขาก็พูดบลัฟกันไม่เยอะ
ค่ะ โอ้ยไม่ว่าจะ
โอ
โดย
เป็น
้ย
เฉพาะโดย
ธีมของเขานะแต่ละคู่
โดยเฉพาะน้องๆเนี่ยโดนบลัฟเยอะมากในรู้ป่ะ
เออเหรอ
ใช่
เออ
ไม่โดนขู่ไว้เยอะมากบอกว่าเป็นรุ่นน้องเนี่ยสู้พวกพี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะคือยังอ่อนกันอยู่อ่ะสองคือ
เอ้ย
อืม
ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นู่นนี่อะไรนะเราก็บอก
อันนี้นี่เรากำลังบิว
อ๋อ
ไป
ให้ขึ้นใช่ไหม
เออ
บิวบิ
บิวให้ขึ้น
เพชรบุรี
วให้น้องหูร้อน
บิวให้ขึ้นเอางี้ก่อนเลยไหนลองบัฟกลับสิว่าธีมของเราคู่เนี้ยเขาบอกว่าคู่โซนเนี่ยจริงป่ะ
สนจริงครับ
ไม่
ซนแค่ไหนแล้วเอาอะไรไปสู้กับเขา
เราเราเราไปบัฟเขาไม่ได้หรอกเราก็แบบเป็นรุ่นน้องที่เขาบอกแหละแต่อย่างน้อยเราก็
เออ
อืม
เด็กกว่าไฟแรง
เออ
อืม
กว่าอะไรอย่างเงี้ย
มุกอะไรเราก็มีก็เล่นอะไรก็ดูใหม่ไปหมดเลย
เออใช่
เออ
ดูน่าติดตามแล้วดูน่าตื่นเต้นตลอดเวลา
อะไรเงี้ย อืม
ใสๆอะเนาะ
อืม
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่
เราก็
อ่ะอ่ะ
แบบ
เราคือเราไม่ได้จะอวดหรอกแต่ก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะ
ใช
เออ
เอออืม
่ก็แบบว่าเออเวลาแบบเราจะร้องเราจะรำทำเพลงอะไรมันก็ดูน่าสนใจไปหมด
แค่แค่เดินอ่ะเดินนิดนึงก็แบบ
เอ
ซีดแล้วอ่ะคือ
นะฮะ
อใช
เออ
ดูดูร้อนๆล้างหน้ากันหน่อยนิดนึงนะฮะ
่ <laughs> เนาะน้ำน้ำ
เริ่มดุเดือดกันขึ้นมา
<laughs>
ตักน้ำขึ้นมาล้างหน้าสดชื่นกันนิดนึง
เริ่มแบบโอ้ บัฟบัฟมันเหมือนแบบว่าอีกสามคู่อยู่ตรงนี้นะ
เอ
มือเปล่านะ
เออ
อ
แต่แต่ไม่ได้บัฟนะพูดพูดเรื่องจริง
ไม่ได้บังไม่ได้ครับ
พูดเรื่องจริงเฉยๆเออเออ
เฉยๆเออใช่
คือธีมเป็นคู่ซนที่เขาบอก
อ่ะโซน
ครับ
ฮะ
ซนไหม
เบนซ์น่ะจะไม่ค่อยซนแต่จะเป็นคนขี้เล่นส่วนริว
ซน
อ่ะ
อ่ะริวจะเป็นคนซนแบบอยู่นิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ่า
อ่า
อืม
อ
แต่คู่นี้ความน่ารักของเขาก็คือชอบแกล้งกันตลอดเวลานี่แหละ
ใช่
เหรอ
ที่
อืม
ใช่ครับ
เราสังเกตเห็นนะ
มีมีวีรกรรมซนๆอะไรไหม
เออมีไหม
เอาตอนในบ้านหรือออกจากบ้านแล้วหรือว่าไง
เอาทุกอย่างอะไรก็ได้ที่
เอาไหนก็ได้ตอนเด็กตอนโตตอน
เออ
พีคที่สุดอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะมีของเบนซ์อะมีตอนเด็กๆที่ว่าตอนเด็กๆนี่คือแบบเออรู้สึกเทป
อ่า
สามเดือน
ที่แล้วจะเล่าเทปที่
อ่า
ตอนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ใครจะไปจำได้ล่ะ
สามเดือนเอ่อ
โถ
มีมันมีตอนตอนสมัยแบบสักช่วงประถมอะไรเงี้ย
โอ้
อ่า
ครับคือเป็นคน
ครับ
อืม
ชอบเล่นไฟเล่นไม้ขีดเล่นอะไรเงี้ย
อืม
เล่นกับไฟ
อืม
เออแล้วเราไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสนามหญ้า
เออ อ่า
อ่า
เออเป็นคล้ายๆนาไร่ที่มันแห้งๆเออเ
เคยเคยเล่าให้ฟังอยู่
เออ
เออ
หมือน
เออ
เออเออ
เคยเล่าแล้วใช่ป่ะ
เคยเล่าในรายการตอนที่มาคนเดียว
เออตอนนี้มาสองคนก็เล่าอีก
เล่าเลย
อ่ะเล่าเล่า
โอเค
เพราะเผื่อบางทีคนอาจจะไม่เคยดูไง
ทำไมทำไมไล่ได้ได้
พี่พี่กินไม่ทันพี่กินไม่ทันฟัง
ใช่เดี๋ยวพี่จะตั้งใจฟัง
เออเออ
โอเคไม้ขีดอันแรกจุดไปในพงหญ้า
ครับ
ข้างๆพงหญ้านี้มีร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านมุมจาก
มันหามากพี่ผมฟังแล้ว
อืม
จุดไม้แรกไปปุ๊บไฟลุกเป็นกระหย่อมกระหย่อม
กระยอบกระยอบ
ไม่สะใจ
ไม่สะใจเรารู้สึกว่า
ครับ
มันไม่พอไฟที่มีมันต้องแรงกว่านี้
เอออยากให้
เออ
เป็นคนมีไฟ
โหม
อ่า
เออ
เออ
เราเลยหยิบมากระจุกหนึ่ง หยิบไม้ขีดมากระจุกหนึ่งและทำการติดมันพร้อมกัน
คือปกติไม้ขีดเขาจะหยิบได้ทีละอันใช่ไหม
อ่า
อ่า
อันนี้คือหยิบมา
กำกำเลย
กำใหญ่เลย
เก๋าไง
ก็ไม่ถึงกับใหญ่มากประมาณสี่ห้าอันเราหยิบ
อ่า
อ่า
มาเบาๆ
อ่า
แล้วเราจุด
ปูดแล้วก็
แล้วไงต่อ
โยนลงไป
โยน
เออ
อืม
และสิ่งที่เราเห็นคือไฟลุกขึ้นมาท่วมหัวเราคือแบบลุกขึ้นมาบุบขึ้นมาอย่างนี้แล้วเอาไงแล้ววะเนี่ย
เออ
เก้าอี้มันจะมีเก้าอี้โซฟาที่เขาโยนทิ้งกันอยู่ตรงนั้น
อ่าอ่า
ไม่รู้จะทำไงเอาเก้าอี้โยนไปใส่เก้าอี้
ติดไฟ
กะ
โซฟาโยนไปใส่
หวัง หวังว่าจะดับไฟนั้น
หวังจะดับไฟ
ใช่
น้องรู้หรือไม่มันเป็นเชื้อเพลิงที่ดี
กลายเป็น เป็นการสุมไฟให้ลุกขึ้นโชนขึ้นไปอีก
โยนใหญ่เลย โยนใหญ่เลย
ดูหนังไงดูหนังอะเอาผ้ามาตีเอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
เออ เออ
เออ
มีลุงปั่นไอติมเดินมาหนูทำอะไรอ่ะ
อืม
เตรียมอะไรครับแล้ววิ่งหนีเข้าบ้าน
เออ
อ่าอ่า
อันนี้ อ่ารถดับเพลิงเขามาไง
อืม
รถดับเพลิงมานี่คุณมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ย
เออ เพราะว่ามันมันจะไปไหม้ร้านอาหารข้างๆเขาเขาก็มาดับ
แกซนมากเอ อ
อัน
เพลิง
วันนี้ไม่สนไม่สนนะพี่ไม้
นี้อันนี้
วันนี้ไม่ต้องห่วง
วันนี้
วันนี้
เพราะว่าที่
อัน
อยู่เดี๋ยว
นี่มัน
นี้อันนี้
เดี๋ยววันนี้
ไม้หมด
วันนี้จับให้อยู่นิ่งๆ
เอออันนี้ต้องจับไว้
นั่นแหละก็
เออ
วีรกรรมเธอเด็ดมากนะ
อืม
กลับไปอีกทีนี่คือหญ้าแบบจากที่สูงๆนี่คือแบบเตียนไม่ต้อง
นี่ ไม่ต้องจ้างคนมาตัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ต้องจ้างมาตัดแต่อย่างใดเลย
อ๋อหญ้ามันแห้งด้วยแหละ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
อืม สักประถมปลายๆอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โห
โอ้ยเบนซ์เป็นคนอย่างนั้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอ
ปห้าปหก เป็นคนอยากลองไง
อ๋อ
อยากรู้ว่าไฟมันร้อนขนาดไหน
นี
อืม
่ ไม่แล้วทำไมต้องมองหน้ากันฉันไม่เข้าใจอ่ะ
เอาคุยกันคุยกันเลยต้องมองนะ
จุดเนี้ย อ๋อโอเคโอเคอ่ะเรามีวีรกรรมไหมไหนเรื่อง
อืมอืม
ฮัลโหล
ซนๆ
ให้ดอกบัวพี่ดอกบัว
อ๋อดอกบัว
หาอะไรพี่
ฮัลโหล
ไหนเล่าวีรกรรมสิมาเร็ว
ของผมมันเป็นการแบบ คือตอนนั้นอ่ะเราชอบมอไซค์ใช่ไหมครับอยู่แล้วแล้วเราก็แบบอยากรู้ว่าเฮ้ยข้างในมอไซค์เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างไงบ้าง
อืม โอ้โหอยากเป็นแบบ
อ่ามีประกอบด้วย
เออ
ช่างอ่า
เป็นน้ำกี่ส่วน เลือดกี่ส่วนอะไรอย่างงี้อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะมัน
ไม่ใช่
แล้ว
เนื้อคนมนุษย์แล้ว
โอ้ยงงมาก
อ๋องงมาก
อ่ะต่อค่ะ
ก็ก็เราก็เลยบอกว่าแล้วเพื่อนพอดีรถมันคักมากเราก็แบบเดี๋ยวล้างให้เดี๋ยวจัดการให้
ฮะ
เอออยากดูแลให้
แล้วเราก็ก็เห็นบางคนเนี่ยเขาถอดแบบ ชุดทรงชุดสีออกมา
อ่า
อ่าแล้วก็เอามาล้าง
อืม
เอาบ้างเราเอาบ้างถอดชุดสีถอด
ขันน็อตทุกสิ่ง
ครับเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ข้างในออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า
คาบูคาบู
ปุ๊บปุ๊บเออขับบูเออกองอะไรอย่างงี้ออกมาวางปุ๊บล้างล้างล้างเสร็จปุ๊บ
เออ รู้ได้ไงวะ
เออ
แล้วก็นั่งอึ้งอยู่พักหนึ่ง แล้วกูจะเริ่มจากอะไรก่อนดีวะเนี่ย
คือเอาเอาออกมาได้แต่ไม่รู้จะใส่เข้าไปตรงไหนก่อน
ใช่
ไม่ได้จำมาเนาะว่าแบบ
เออ
เออ
จะใส่ตรงไหนก่อน
อืม
ใช่
ดีแล้วสมมุติว่าพอประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยคันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม
ประกอบไม่ได้ครับประกอบไม่ได้ก็
ประกอบไม่ได้ ใช้ของ
อืม
ไม่น่าใช้ไม่น่าใช้คำว่าความซน
เราไหมที่ทำอ่ะ
อืม
พิเรนอ่ะมันแบบเป็นเด็กพิเรนอ่ะ
ไม่น่าใช้คำว่าซนได้
ใช้คำว่าอะไรคะ
เออ
ไม่คิด
เอาเป็นว่าก่อนก่อนจะกลับก่อนจะจบเทปนี้ไปต้องรีบเช็ครถตัวเองด่วน
นิดนึงนิดนึง
น่าใช้คำว่า ไม่ได้คิด
อ่า
นี่วีรกรรมเบาๆนะ เพราะฉะนั้นใน
เบาๆเบา
เบา
คอนเสิร์ตบอกเลยสองคนนี้ซนหนักกว่าเดิมแน่นอน
ๆนี่นะฮะอยู่ๆวาริวก็จะไปปลดน็อตอ่าสักเสาหนึ่ง
อืมอืม อ่า
ใช่เราอาจจะ
อ่า
ใช่ใช่
ไปแอบอยู่ใต้เก้าอี้พวกคุณหรือเปล่า
เออ
เออเออเออ
เออ
นั่งลงไปเก้าอี้บุบลงไปอย่าง
อ่ะ
เออ
เงี้ย
อาถามดิเออ
คอนเสิร์ตพร้อมไหมพร้อมไหม
เออ พร้อมยัง
พร้อมแค่ไหน
โอ้ยตอนนี้พร้อมมากแล้วซ้อมมาเยอะ
พร้อมมากพี่ ซ้อมกันแบบเออเยอะมากครับเตรียมตัวกันพร้อม
ทั้งภาพโชว์ทั้งเพลง
อ่า ครับ
อืม
ครับตอนนี้เต็มที่มากเหลืออีกแค่นี้นิดหน่อย
เออ
ใช่
เก็บให้เข้าที่
ใช่
มีเต้นด้วยใช่ไหม
เออ มีเต้นด้วย
เออ
เปิดตัวมาบอกเลยตีลังกาโยกสลิงมาสี่ที
พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียรติ production ด้วย คุยกับเขาหรือยัง
อ๋อ
นะฮะคือจะบอกว่าพอพูดเรื่องเต้นปุ๊บมาริว มาริวบอก
<laughs> แบบยิ้มแห้งมาก
อารมณ์บอกว่า จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
สังเกตผมจะไม่พูดเลยนะให้มันพูดอย่างเดียวเลย
เออเออเออ
เอางี้ดีกว่าไหนไหนโชว์สัก
ยิ้มแห้งเชียว
step หนึ่งดิ ตอนแบบนั่งอยู่เนี่ย
ฮะ
อยากจะรู้ว่าที่เธอทำได้อะยังไง
เออแบบโยกแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
เอาเอางี้ดีกว่ามาริวตบมือตามพี่ อ่ะจังหวะได้อยู่
อ่า
อ่า
มีจังหวะเออแบบ
เนี่ยเนี่ยเริ่มไม่ได้ละ
<laughs>
อ่ะก็ต้องรอ
จริงๆจริง
คือ
ดู
เลย
คือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความแบบจังหวะอักเสบเบาๆ
ใช่
นะฮะแต่เราว่ามันมันเป็นเอกลักษณ์ของเราปะ
ใช่ใช่
มันเป็นเอกลักษณ์
มันเป็นเอกลักษณ์แต่มันก็อายอยู่เหมือนกันนะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
อืม
นี่จริงถ้า
เหรอเหรอ
เวลาเต้น
เป็นเงาจำได้เลยนะว่ามาริวเต้นอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ดูแบบ
คือแบบผิดเพี้ยนกว่าชาวบ้าน
ดูแบบ
เอางี้จะได้เห็นเต้นไหม
เขา เออ พูดดิ
ถ้าอยากรู้ต้องไปดูในคอนเสิร์ต
เอ
นี
อ่า
่ อ่ะ
อ
เออ
ฝาก
เอออ่ะ
แต่แต่บอกไงว่ามีเพลงเร็วอ่ะอ่
หน่อย
เออ
เพลงไว
าอ่าอ่าเพลงไวอ่ะ
เพลงไวเพลงไว
เอาละฝากคอนเสิร์ตหน่อยน้องๆ
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากไว้แล้วกันเนาะสำหรับคอนเสิร์ตนะครับ
ครับ
True Move H Present เอ
Move S Present Ever Jin Fin Concert ครับ
เอฟ Virgin Fin Concert นี้นะครับผมก็ฝากเป็นแบบภาพรวมๆ
ครับ อืม
อ่ะ
เผื่อ
นะ
ได้
ทุกคู่ด้วยเลย
ครับผม
อ่าสี่
ใช่
ใช่
คู่ด้วยกัน
ครับเพราะว่าแต่ละคู่เนี่ยบอกเลยมีเพลงเด็ดๆ
ครับ ใช่
อ่า
นะครับมีโชว์เด็ดๆให้ได้ดูรวมไปถึง
ใช่ครับ
production นะครับผมโหแสงสีเสียง
ใช่ ครับ
จัดเต็ม
อลังการงานสร้างงานดีงานพรีเมียมงาน create มาก
เฮ้ย พูดเยอะจัง
ต่อเหนื่อยหมดละ
เอ่อก็อยากจะฝากไว้นะครับ เพราะว่าอย่างคนที่ติดตาม
อืม
เอ เอฟ มานะครับ เอ เอฟ ทุกรุ่นเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันความอลังการแตกต่างกันไปนะครับแล้วคิดดูว่าเอามารวมกันทั้งสี่รุ่น
อืม
อืม
ถูกต้อง
จะสนุกแค่ไหนครับ ก็
เจอ
ใช่
ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ
เจอกันได้วันที่
ครับผม
วันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ครับผม
อ่า
ครับ
ครับ
ซื้อบัตรยังไงได้บ้างครับผม
ก็ซื้อบัตรได้นะครับที่ All Ticket นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ Counter Service ทุกสาขาครับ
ครับผม
อ่า ฝากกันด้วยไปให้กำลังใจน้องๆทั้งสี่คู่ด้วยแล้วกันนะคะบอกได้เลยว่าน้องๆตั้งใจจริงๆ
ครับผม
เอาล่ะตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้สวยงามบรรยากาศดีมากๆนะครับสยามโมทีฟบูติคโฮเทล
ครับ
ถนนบางขุนนนท์ซอยสองหรือซอยหกคือเข้ามาได้ทั้งสองซอยเลยนะหรือไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆได้กับ
ซอยสองครับ ครับผม
เฟซบุ๊กของทาง
อ่า
รีวิวประกอบ
โรงแรมนะครับ
ใช่
ค่ะ
สยามโมทีฟบูติคโฮเทลเข้าไปดูได้เลย
ใช่ ครับ
อ่า ติดตามกันได้นะคะ รวมไปถึงคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
สามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันเสาร์นะคะ บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง
ครับ
True Music หรือว่าใครนะคะถ้าอยากจะดูย้อนหลังก็เข้าไปเลยนะคะที่
อืม
YouTube ค่ะ True Music ที วี นั่นเองแต่วันนี้ทิ้งท้ายอยากฟังน้องๆร้องเพลงสด
ครับ โอ้ได้
ได้ครับ
ๆและที่เนี่ยเนี่ย
เลยพี่
ได้
เขามีมุมหนึ่งบอกได้เลยว่าเป็นมุมที่เป็นไม้ตายเลย
โอ้
ตรงไหนอ่ะพี่
ให้น้องๆเนี่ยไปร้องเพลงตรงมุมไม้ตายของที่นี่ แล้วก็ลาไปกับเพลงเพราะๆของน้องๆกัน
อ๋อ
ตรงใช่เรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องหนึ่ง
ริมน้ำปะ
อะไรคะ
สัปดาห์หน้ายังอยู่กับเร
อ่าใช่
อ่
าเอ่
ใช่ใช ติดตามกันให้
า
อ
ดีนะคะวันนี้พวกเราทั้ง
ครับ
ใช่
สี่คนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี่
ับ
ะ
คร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
ไปฟังเพลงกันเลย
มีคำเป็นพันที่เก็บไว้ มีความในใจไว้ให้เธอ เก็บมันมานานรอแค่เพียงวันเวลาวันที่เธอ จะรับรู้มัน
ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี
เรามี
กันและกัน
อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตา ให้ได้ฟังคำยืนยัน ว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเหลือ เธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเธอ
แต่เรามีเวลาเพียงเท่านี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรโดนใจของเธอ เธอ ไม่มีเวลา อยู่กันนานๆอยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ
ฉันรักเธอ